ด่วนเจอแล้ววัตถุคล้ายกระเป๋าขวดทรงสูงใกล้จุดแตงโมตกเรือ วันที่ หก มีนาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่ท่าเรือพิบูลสงครามนายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หรือไทยเดินทางมาร่วมทำบุญให้กับแตงโมนิดาดาราสาวที่พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นายเอกพันธ์กล่าวว่าได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากเมื่อเช้าได้นำเรือไปสแกนหาวัตถุใต้น้ำบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาให้มาร่วมงมหาวัตถุใต้น้ำโดยได้พบวัตถุลักษณะคล้ายกับกระเป๋าที่มีสิ่งของอยู่ภายในตนจึงประสานเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำมาร่วมภารกิจโดยนัดหมายที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแต่เมื่อมาถึงแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจขอยกเลิกภารกิจโดยให้เหตุผลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำอีกชุดยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจที่ท่าเรือเทเวศต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนักประดาน้ำได้ลงงมค้นหาวัตถุพยานบางอย่างโดยชุดสืบสวนได้นำเรือเบสโบ๊ทพร้อมกับเครื่องสแกนวัตถุใต้น้ำมาทำการสแกนในพิกัดดังกล่าวที่อยู่ห่างจากท่าเรือพิบูลสงครามประมาณ ห้าสิบ เมตรหลังจากใช้เวลาค้นหา สิบ นาทีนักประดาน้ำได้นำถุงสีเทาข้างในถุงพบลักษณะคล้ายขวดทรงสูงบรรจุอยู่ภายในถุงเจ้าหน้าที่จึงเก็บถุงนั้นไว้บนเรือและงมหาจุดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ